กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากณตอนนี้นะครับสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสนักเรียนทัศนศึกษาโดยเฉพาะประเด็นล่าสุดเลยครับกับการออกมาเปิดรับบริจาคของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีว่าการออกมาบริจาคครั้งนี้ทำไปเพื่ออะไรจากกรณีเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีนะครับบริเวณหน้าเซียรังสิตถนนวิภาวดีรังสิตส่งผลให้มีนักเรียนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งและทรงห่วงใยต่อเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนเกิดเพลิงไหม้ของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีเกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเป็นเหตุให้มีนักเรียนและครูได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอันนำมาซึ่งความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต้องประสบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บและทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยขณะที่นายสมภาสนินพันธ์ครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการเรื่องร้องทุกข์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งข้อมูลการบริหารกองทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายสุริยะเป็นประธานกองทุนซึ่งตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการรับบริจาคและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดรับบริจาคทรัพย์สินหรือสิ่งของสำหรับผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือโดยจะมีคณะกรรมการบริหารกองทุนคือนายกรัฐมนตรีหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานและประกอบด้วยปลัดกระทรวงต่างๆเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเลขานุการคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์ในการควบคุมการใช้จ่ายเงินกองทุนซึ่งในระเบียบกำหนดว่าเงินกองทุนจะนำไปใช้ได้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยเท่านั้นซึ่งต่อมาครับนายสุริยะก็ออกมาแถลงนะครับภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติในหลักการในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโดยมอบเงินเยียวยาดังนี้ครับคุณผู้ชมกรณีเสียชีวิตเป็นค่าจัดการศพรายละหนึ่งล้านบาทกรณีทุพพลภาพรายละ เจ็ดแสน บาทกรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ สองแสน บาทกรณีบาดเจ็บเล็กน้อยรายละ หนึ่งแสน บาทแต่หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทางหน่วยงานทางรัฐบาลก็เข้ามาเยียวยาช่วยเหลือแต่เมื่อวานครับในเพจของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี มีการโพสต์ข้อความเปิดรับบริจาคนะครับโดยบอกว่าขอแจ้งเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีรับบริจาคช่วยเหลือนักเรียนและครูที่ประสบเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการสำหรับเงินบริจาคที่ได้รับโอนมาแล้วในบัญชีเดิมจะนำมารวมกับบัญชีใหม่เพื่อนำไปเยียวยาให้กับผู้ประสบเหตุต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับว่าการออกมาโพสต์เพื่อเปิดรับบริจาคของโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆารามในครั้งนี้ก็นำมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายอย่างในเพจอีซ้อขยี้ข่าวครับก็มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเปิดเพื่อคนไข้ทุกเคสในหลวงทรงรับไว้ทั้งหมดเกาะคนตายแดกช่ำๆเลยโรงเรียนด้านเพจออยสีและผองเผือกนะครับก็ออกมาโพสต์เช่นกันโดยบอกว่าโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเซ็นอนุมัติทัศนศึกษาโหดเลือกบริษัทรถทัวร์คุณภาพต่ำเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมสะเทือนใจครั้งใหญ่ทำได้แค่โพสต์ขอรับบริจาคเงินหรอคะขอโทษกับขอแสดงความรับผิดชอบทำเป็นไหมเรียกร้องให้ท่านผอ.โรงเรียนที่ลงสมัครเป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุทัยธานีก่อนจะไปขอพี่น้องมีหน้าที่อื่นเพิ่มเพื่อรับผิดชอบอยากให้ท่านออกมารับผิดชอบกับการอนุมัติและการที่โรงเรียนเลือกจัดจ้างรถคุณภาพต่ำจนเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งนี้ก่อนค่ะและอยากฟังคำชี้แจงทั้งหมดรวมถึงชี้แจงเรื่องที่โรงเรียนเปิดรับบริจาคด้วยแต่ยังไม่ออกมาแสดงความเสียใจแต่อย่างใดขณะเดียวกันนะครับชาวเน็ตก็พร้อมใจกันเข้าไปตั้งคำถามว่าเจตนาในการเปิดรับบริจาคครั้งนี้คืออะไรและเงินที่ได้มาจะมีการนำออกมาเปิดเผยยอดหรือไม่โปร่งใสแค่ไหนและในเมื่อทางภาครัฐมีมาตรการในการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาแต่ละครอบครัวแล้วทางโรงเรียนจะมาเปิดบัญชีรับบริจาคอีกเพื่ออะไร